เป็นนาทีเฉียดตายค่ะอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนที่ไม่มีความรับผิดชอบในการใช้รถใช้ถนนจริงๆนะคะมีรถคันหนึ่งค่ะขับแซงรถชาวบ้านเขามาอย่างเร็วเลยแล้วก็เสียหลักค่ะหลังจากนั้นก็ไปชนกับรถยนต์น่ะที่เขาจอดอยู่ข้างทางแล้วรถคันนั้นน่ะมันถลายไปชนชาวบ้านเขาที่เขากำลังข้ามถนนมามีคนเจ็บด้วยดูคลิปค่ะ จากนั้นรถคันนี้
อุ้ยชนมิตซูไหมเหรอ
กระบะขาวไปชนกับรถที่จอดอยู่ข้างทาง
เฮ้ยอะไรนะสี่ประตูสีขาว
แล้วถลายไปชนคนข้ามถนนล้มบาดเจ็บ1คนค่ะ เขาเดินกันมา3คนทั้ง3คนเป็นครอบครัวเดียวกันหมดนะคะแต่ว่าคนสุดท้ายที่โดนชนไปเนี่ยเป็นคุณแม่อายุ50กว่าปีไงคือหลบไม่ทันจริงๆอ่ะเดินชนไปด้วยจากนั้นกระบะขาวคันนี้ไร้ความรับผิดชอบค่ะซิ่งหนีเลยค่ะ
เคยเห็นนะตอนนี้เราอยู่ตอนชนป้ายทะเบียนมัน
ไม่ขอโทษไม่รับผิดชอบไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ริมถนนตลาดปากเหมืองที่ตำบลลานสักจังหวัดอุทัยธานีเมื่อวานนี้ค่ะ ผู้ที่เสียหายค่ะรถก็พัง แม่ก็เจ็บนะก็คือนายอมรโชคแล้วก็นางสาวสุดารัตน์บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยไปกับคุณแม่นะจอดรถเอาไว้ริมถนนแบบนั้นนะคะแล้วก็ข้ามถนนเพื่อที่จะไปซื้อของเสร็จแล้วล่ะค่ะกำลังขับรถข้ามมาที่รถของตัวเองจังหวะนั้นหันไปเห็นพอดีเลยรถกระบะคันนั้นน่ะเขาขับแซงคนอื่นมาด้วยความเร็วเลยล่ะค่ะแล้วมันก็เสียหลักไงคะคุณมาเร็วว่าก็เลยไปชนกับรถเก๋งที่จอดอยู่ริมทางณตอนนั้นโอ้โหวิ่งหนีตายกันไปคนละทิศละทางแต่คุณแม่หนีไม่ทันไงโดนชนแบบนี้ล่ะค่ะเอาฟังหน่อยค่ะ
ค่ะหนูเห็นหนูวิ่งก่อนเลยค่ะเพราะหนูนึกอยู่แล้วว่าต้องมาหาเราแน่เพราะว่าเขาดูเหมือนจะเสียหลักตั้งแต่ที่แซงกระบะมาแล้วค่ะ เพราะเขาไม่ได้ผ่อนเลยเขาเหยียบเหมือนเขาเหยียบส่งเลยค่ะ ไม่รอดอะค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่ข้ามถ้ายืนรอรถอยู่ฝั่งนู้นอาจจะ3คนคือจะโดนชนหมดเลยแต่พอดีตัดสินใจข้ามกันมาก่อนเพราะว่าเวลาตอนที่รถมารถเขาชนเราแล้วเขาก็เลี้ยวไปตรงที่พวกหนูยืนรอรถจะข้ามถนนอยู่แล้ว
พอแม่วิ่งตามมาเราเอาไม่อยู่แล้วช่วงนั้นเราเห็นรถมันส่ายแล้วก็เลยพยายามดึงแม่ออกจากหน้ารถตัวเองเพื่อไม่ให้รถเก๋งคันนี้ไหลไปทับแม่ ดึงแม่กอดแม่คราวนี้แม่หลุดมือแม่ล้ม ก็เลยวิ่งเข้าไปประคองแม่ ก็เลยรถคันนั้นก็ไปเลยครับไม่สนใจไม่อะไรครับเหมือนไม่มีชีวิตจิตใจอะไรที่แบบจะโอ้โห จะลงมาดูกันสักนิดนึงก็ยังดีครับทั้งที่คนนอนอยู่ข้างล่างกับพื้นครับ
ไม่มีความรับผิดชอบนะไม่มีน้ำใจอะไรเลยอ่ะอย่างที่เขาว่าเมื่อกี้คือหนีไปเลยได้ยังไงอ่ะตำรวจค่ะจากอำเภอลานสักเปิดเผยแบบนี้ไปตรวจสอบวงจรปิดละตามเส้นทางที่กระบะคันนี้ใช้เส้นทางหนีไปจะได้ตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะแต่ถ้าหากว่าคนขับกระบะเนี่ยสำนึกผิดแล้วเห็นข่าวตัวเองออกราแบบนี้ก็มามอบตัวนะคะเพราะว่ามันเป็นคูเบ คดีอุบัติเหตุไงมีคนบาดเจ็บแบบนี้คุณต้องมารับผิดชอบอะค่ะ
ครับ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม